ไปตูติงไปนอนตูติง
Tuting. Tuting. Belah kayu boleh lah. Tuting ไปนอนตุติง เอออย่าเจ็บมาเยอะ เราnak buat soleh.
มาดูดู
Tak usah. Buat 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 ni.
นี่นี่นี่
Ni. Hmm.
แบบเด็กชาวบ้านชาวบ้าน
Bara bara bara.
อยู่ได้สักอย่าง ภาษา ภาษามาลายูมั่งปนกับไทยมั่งครับ อ่าน้องเขาเล่นอะไรเล่นไม้กับป่ะนี่ ไม้ไม้กับป่ะอยู่อ่ะ อ๋อ เล่นขายของขายอะไรขายขายอะไร ขายอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแม่ค้าไม่รู้ว่าขายอะไร ในอะไรนั่นนั่นขูดขูดนั่นอะไร
เอาไปสี
ระบายสี
เอาไปสี
ระบายสีแบบใหม่นะครับ เป็นมะเป็นอะไรเป็นไม้ไผ่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่นี่อะไรครับไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่ไม้ไผ่อ๋อ
No.
สีแบบบ้านๆนั่นเป็นการระบายสีเนาะ นี่เป็นการระบายสีชนิดใหม่ของ เด็ก อำเภอสุไหงโกลกนะครับ ระบายสีแล้วระบายสีเนาะ ระบายสี
ดี
ไหนโชว์โชว์สีหน่อยโชว์สีหน่อย นี่นี่สีนี่นี่นี่คือสีนะครับ อ่านั่นนั่นคือสีขาวแล้วสีแดง สีแดง
แดง
สีแดงอ๋อ
สีขาว